บรรยากาศ
โอ้คนนี้เลยได้ของไหนเนี่ยลอยก่อนได้หรอ ใจเย็นๆใจเย็นๆ
บรรยากาศบรรยากาศ หาปูหาปลา
นี่ดินี่ดิคุณน่ะ
นี่ดิ
คุณน่ะ
ครับผม จ้องแล้วจ้องแล้ว
อย่านะคะอย่านะคะ
นี่
ตอนนี้เจ้าว่าดีๆคุณเอาไปแล้วเห็นไหมไฟ นี่ไหมไฟห้องว่างหายอยู่นี่ไหม
รถมารถมารถมาพี่น้อง
โอ้ตาผมตั้งแต่เมื่อไหร่
ปิดแม่ไฟ เดี๋ยวนี้เราดิ
บ่กล้าเดี๋ยวขางแล้วยังตรงข้าม
มึงลักษณะเมาเติบด้วยนี่ คนขับ
ตรงนี้ตรงนี้
แม่ปลาตามตีแล้วปลาตามตีแล้ว
นี่ตัวกำลังงาม
นี่นี่นี่
นี่นี่
เดี๋ยวเอานี้
คู่หนึ่งเลยคู่หนึ่งเลย
บ่ต้องเงี้ย
นั่นแหละไอ้นี่
คุณเบิดเราบาน
เดี๋ยวอยู่ที่ตรงนี้
ตัวยางเลยตัวยางเลย
เอาละครับ
นี่มันแพ้อยู่นี่นี่อยู่กับสนม
1 2 3 4
มันไม่ใช่สนมอยู่นี่
นี่ดินี่ดิ นี่ดิที่นี่นี่
นี่อยู่นี่
แล้วมันสิออก
เดี๋ยวผมจะการพาแก้ว
นี่ตอบจี
นั่นตัวเล็กมาแล้วมาแล้ว
ตีนี้เอานี้นั่นเดี๋ยว
บ่ถึก
ฮะ
บ่ถึก
ฟังเสียงแล้วบ่ถือหรอก ถืออยู่หรอวะ
โอ้
บ่ถึก
บักคูรูใหญ่ไหม
บ่ถึกบ่ถึก
ไปแล้วตอน
อุ้ยเอาไหมเอาไหม
บ่ต้องย่าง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 ปลาอยู่นี่
ไปบ่ ไปบ่คิดว่า
ปลาอยู่นี่นี่
บ่ตัวแท่งไปบ่
มันอ้อมอยู่นี่เลียนน้ำมันนี่แหละ บ่ต้องย่างบ่ต้องย่าง
โอ้ยตัวเห็นอะไรเงี้ยตัวตีงออกมาได้ปะ
เห็นบ่
ต่อแล้วครับ ต่อแล้วครับ
นี่สมมติ
อย่ามาขาดอย่ามาขาดยัง อย่ามาขาดดิ ตัวตีงปั๊บออกมาปั๊บไปปะ
มันกระจอบเขาคือกัน
ตัวเขาผาดทำกันนี่ดิ
คู
ยกเลยถอดเลย
ครับผมเรียบร้อย ตัวเรียกอีกแล้วครับมื้อนี้
โอ้มือนี้มาดีครับมือนี้
โอ้ มื้อนี้รู้สึกว่าเปิดกล้องปุ๊บนี่มันปั๊บเลยตัวเรียกนี่ แน่นอนแน่นอน
Yes
เกียเอง
เกียร์เองกับมือเป็นไงครับบอกผู้ชมทางบ้านนะครับพี่เล็กครับ
ไข่อยู่ครับมือนี้ไข่ก็ทุกมืออยู่
อ๋อ
มือนี้มาเลยครับ
มื้อนี้มัน
มา
คันบ่เปิดกล้องนี่บ่ได้แทงกับหมู่เลยแม่นบ่
บ่ครับเมียนนี่ครับ
ครับโอ้ขังสั้นผมเปิดกล้องเมื่อคืนแล้วมื้อนี้ชาร์จแบตมาครับ
วิธีเกาหลีครับมือนี้ โอ้ยตัวภาคกระทำกันใช่
เออ
ตัวแห้งบ่ถือกับทำกัน
อย่าเว้าอย่าให้พี่น้อง
วันนี้ก็นี่
โอ้โหอีกดีนี่
ครับวิดีโออยู่
เขาแทงกับซ้ำนี่ละ มีตัวนี้ตัวนี้
เอาอีกแล้ว
ตัด กำลัง
นั่น
ตัวแย่งไฟนี้
ยังอยู่นี่ไทยปลาอยู่นี่
ตักตัวไฟตัวนี้เขาสิแย่งให้เพิ่น
ฮะ
เขาสิตั้งให้เพิ่นเบิ่ง
ตัวสัตว์เราตื่นอยู่เลย
มัน
น้ำมันโตนมันก็เห็น
นั่นจำพอมันหย่อนดอก
น้ำวน
น่ะมันเขิน ระวังเด้อระวังเด้อนั่นนั่นนั่น
โอ้เท้าเท้าตื่นตัวนี้ตื่น
ไปจ้อย มันบ่ตื่นดอกมือขึ้น
หยุดหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
พุ่นตัวใหญ่มาแล้วยอดมาแล้วมาแล้ว
นี่นี่ นี่ของแท้ ใช่ละ
พุ่น
ใช่ละ พี่อยู่พี่แล้ว
มันไม่ได้สูง
อ๋อคือดินแห้งใส่ยาดินแม่ยาย่างแม่
บอกนี่ไงแท้นี่
อย่างนี้ขึ้นทุ่งแล้ว
ยอมรับบ่ขึ้นเทิงดอกมันแล่นลงมามือนี่ทางลูๆมา
เดี๋ยวผมดักหนาเด้อ
ย่างเบิ่งดูทุกคน
ตัวนี้อีหลีนี่ แต่ตัวนี้อยู่นี่เด้ บ่รู้มันสอดบ่สอด ถ้าสอดสอดต้องนี่เด้
ไฟบรุง
มันบ่เห็นเด้นี่ ยังหง
รู้หรือเป็นเท่
ใช่ล่ะ
อยู่บ่
ใช่ล่ะพี่ไอ้ลิ้นคือบ่สอด คือบ่แย่งใส่บ้างอะ
นี่ขนาดแบบเลี้ยงให้เป็นกำ
ใช่ล่ะ
นี่
อยู่มา
นี่เห็นมาเห็นตะลังไทย
ฮะ
ไฟจะสาว่าผู้ใด นั่นไปเราไปเรา ปลาดุกดิ ปลาดุกบ่
ปานไหนเนาะ
โอ้คือยี่ถืออยู่ดอกตัวใหญ่เลยเลยนี่
ฟังเสียง ฟังเสียง ฟังเสียงยิน ฟังเสียงยิน
ปลาอยู่วังนี่ไหม
จบปากก่อนเดี๋ยว
ปากพ่อ
เอ้ยอยู่ใต้โขดหินนี่
ให้คนนี้ ที่ถึง
ดิ้นแล้วดิ้นแล้วอย่าไปงัดแม่
เดี๋ยวนี้
ถึกหางไหม
ใช่ละ เอาอีกแล้วครับมือนี้ พันไทยขาปลาใหญ่อยู่มือนี้ตัวที่สองแล้วครับ นั่น
ข้าวไปเด็ก
เอาไหมพี่เน็กเอาไหมพี่เน็กปลากระพงดิเลย
เดี๋ยวนะ บัวปลาไหนวัว
ปลาไหน นั่นปูดลงไปปูดแล้ว
เดี๋ยวไฟลง
เดี๋ยวจะมองไง
ใช่ครับ
งามเลยกูแค่มาถือได้ป่าแบบนี้
เป็นไงครับมือนี้ เอาอีกแล้วครับ
เลี้ยง
อ๋อ
ถึกหางครับถึกหาง
ถือหางกระซ้าง
ปลาคือเกา
มันได้คือเขา
ปลาคือเก่าครับ เขานับเตรียมครับบ่ได้นับหมองถือ
อันนี้คนใส่ถุงนะครับ
คนไทยถุง
คนถือครับ คนไทยทวงเตี๋ย คนไทยทวงเอาไปกระพงไปตัวหนึงหรอบ่
ครับผม
อ๋อ
นี่เดี๋ยวตัวนึง
นั่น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 เห็นเหรียญน้ำเนี้ย
อยู่เนี่ย เล่นมาเล่นเล่นยังเล่น
นี่ใช่เหรอ
เห็นไหม
ใช่เหรอไม่เห็น
ลงไปหาไม่เห็นได้น้ำเล็กๆกัน
ต้น
โอ้หมุนยังไงครับ
ปลามันอยู่นี่ ขุมมันอยู่
มันจะออกกลางนี่ นั่นดิ
ไปตัวบ่นี่แข้งขาปันเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
จับเลย
แหมนี่กันจะไปไป
ฮะ
ไอตัวดีเลยเหรอหุ่นเดียวโอ้ย
ตุยตุยตุยลุยตุยลุยตุยลุย
เต็มหัวเลย
ส่งโหดครับมือนี่ส่งโหดตู้เหล็กโอ้เปิดกล้องบ่ได้เลย
ตุย
โอ้มือนี่ธรรมดาดิ
เอาของไทยเอาตัวไทยเอาไทยตองตัวลิ้น
เออ
ให้เยอะ
เอามาใส่ของเจ้า
เออ
เอามาใส่ของเจ้าเมีย
เพราะว่า
สร้างว่าจะน้อง
ใส่ของซักบ่ได้บ่ได้ลง
คนไพ่ถุงเอ้ยเอาไปยินนะพี่น้องไง
หมดก็เครื่องทางหมดหมด
อยากคนไพ่ถุงไปชิม
ครับ
อย่าเบาอย่าเบาเขา
กลางทาง
ฝากติดตามผลงานด้วยครับนี่
ต้องจบอย่าเบา ครับผม
ปลาตัวนี้ขึ้นงามเลย
ไอ้ ทางช่องไหนพี่เรียกช่องควาดบ่
ช่องคลอดวิถีเกาหลีครับ
โอ้ยบ่แม่นช่อง
ปลาคือเลี้ยงลุยๆดี
เออยกโชว์ดูพี่เล็กพี่ลินยกถงดู
แล้วจะยกโซ่ผม
ถุงโป้ครับถุงโป้
โอ้
โซ่
ครับผม ไอ้เกียร์หนาวนะ
ใช่ไหม
อ๋อเกียร์หนาวก่อนเกียร์หนาวขึ้นก้อนหินน้ำใสก่อน
หนาวใส่บุฟฟอนครับเย็นเลย
เอ้า
สามตัว
สิได้ สัมภาษณ์พี่เดียก่อนสิได้สวัสดีพี่น้องแล้ว
ขึ้นไปที่ห้อง
จะไปหาปลาดุกเดี๋ยว
บ่
เนี่ย
ไปมีแต่ปลาดุกด้วยกันไป
ไป
กันไปปลาดุกด้วยนี่
เพื่อสัญญาไว้จังไง
เออ
วันนี้ละ
ฮอดนี่บ่เอาไปจังมาก็ได้ฮอดนี่
เอาละเอาละเคยสัญญากันไว้ว่าฮอดนี้ไหม สูบยาสูบ
เขาน้ำก่อนดิเขาน้ำก่อน
ขอน้ำก่อน
เอาซะไปนี่ไหม มันตื่นบ่คือเลิกอีนี่
ตื่นแล้วแหงกูรู้แล้วปลาดุก
แหงหมดแล้ว
อีหลีแล้ว
บ่ปานบ่ขึ้นไปแล้ว
ปิดไฟปิดไฟ
ไม่ใช่รถ
เดี๋ยวเอาปลามาโซ่พี่น้องกันโอ้เริ่มเสียอีกแล้วมาฮอดนี่ยามใดเสียนั่นไหม
เขาน้ำก่อนไหมให้น้ำก่อนเนาะ
ทุกทีเขาไพ่ให้ตัวจะไพ่เออพาดหินไว้นี่
ครับ ฮอด ฮอดเส้นชัยแล้วครับนี่ คุยกันไว้เอามาตุลิน ว่างใส่กัน
ไปชมกันหมดเลยวะ ยินดีแต่ว่านี่แต่นี่ดีวะ
ร่วมกันแล้วก็จะได้ทง
นี่ ซุ่มเหลี่ยมๆแม่นหมดละเลี้ยง
บ่ทุกเปอร์เซ็นต์ละสู้
กับ
ปลาดุกพี่นี่ก็นี่ไง โอ้ยอยู่ในนี่แล้วเว้ย
กระพงอยู่ใส่กระพง
นี่แหละ
ปลาดุกอยู่ถุงไหน
ปลาดุกเปอร์เซ็นต์ปลาดุก
ครับ
โอ้นี่
ปลาดุกอยู่ถุงนี่ปลาดุก
อยู่ถุงของตุลิน
เออปลากระพง
ปลาดุกเปอร์เซ็นต์
นี่แหละปลาดุก
อยู่นี่นั่นแหละ
ตัวว่าได้ออก
บอกดอก
หมวกถุง
เดี๋ยวเห็นท้องขาว
นี่นี่นี่
เอ
แรงอยู่นั่นเออ
นี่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 
๊ะ
ปลาดุก
ในไอ้ขี้
ตัวนี้แม่ ผู้ใดเฮ็ดบ่นี่แม่
พี่ลินจกไอ้ปลา
นี่แม่ แต่ไทยได้เฮ็ดบ่นี่
นางเอกไหม
ผม
ตัวนางเอกไหมปลาไอ้เสียบๆไหมปลากว้างไหม
เนี่ย
ปลาดุกนี่ปลากระพง
ปลาดุกครับ
เพิ่นเห็นบ่
อันนี้ปลาในไง
เพิ่นเห็นบ่
บ่เห็นครับ
นี่
มันค่าดัง
จับ
น่ะ
ปลากระพงมาโชว์ดู จะได้ให้พี่เรียกโฆษณากัน
จำบ่ได้ครับ
จับบ่ได้
จะบ่ได้มันหนัก
คนนะครับ
ปิดไฟปิดไฟพี่เล็ก
เอาจบคลิป
จะได้จบคลิปไหมจะได้สวัสดีพี่น้องไหม
จะไปต่อ เออจะไปต่อแล้วนี่
ไปต่อแล้วครับ
ไปครับ
ยังมาจบด้วยนี่
ยังมาไกลอยู่ครับ
ยังหมด
เพื่อนเมียผมแล้วครับหา
เอาอีกจะคลิปอยู่บ่
กับเพื่อนครับหากับ
ฮะ
อีกบ่
เพื่อน
เอาไอ้คลิปนะ
ถ้าได้เศร้าหรอกหากับเพื่อนอยู่
โอ้
บ่ได้เศร้าดอกมื้อนี้ไปต่อ
มึงเวลาเด้อ
เยี่ยมตา
บ้านยังอยู่ไกลครับพูดอะ
มื้อฝนตกแล้วนะ
ครับผม
มือสุดท้ายที่หาปลาครับมือที่
มื้อฝนตก
บ่สุดท้ายหรอกครับเอ้ยสิหาโดยวิธีนี้มื้อนี้หาวิธีใหม่ไหม
นำ ของสัปดาห์นี้นะ
ครับ
บ่สมวกคือว่าจบคลิปหนาว
ครับผม
มื้ออื่นฝนสิตกน้ำสิมาคือว่าหว่านแหอย่างเดียว
จิไปฝากไว้หอดไผก่อนพี่เล็ก ฝากไว้หอดไผก่อน ครับสวัสดีครับ